ลูกค้าสั่ง80ห่อไม่มีปัญญาส่ง
80 ห่อให้ผมไปส่งผมไม่มีเวลาไป
อืม
น้ำท่วมติดน้ำท่วมเลยไปส่งไม่ได้
อืม โอ้ได้เยอะจริงๆนะครับข้าว
ทำมาเกือบ10 ปีแล้วเนี่ย
ยืนหยัดได้10 กว่าปีก็ไม่ธรรมดานะ
10 กว่าปีนะครับ ที่ขายข้าวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็
ปี 53นะผมขาย
ร้านข้าวซอยนี้เยอะมากเลย นะครับ แต่ลูกค้าเขาก็ติดนะครับเขาก็ติดคือเขาชอบเจ้าไหนเขาก็จะซื้อเจ้านั้นนะครับ ก็จะมีลูกค้าแต่ละคนไป
ลูกค้าใครลูกค้าใครลูกค้ามัน
ลูกค้าใครลูกค้ามันเนี่ยนะเยอะจริง
เออใช่ ลูกค้าเราก็เขาก็จะมาซื้อกับเราลูกค้าเขาก็จะซื้อกับเขา
อืม
อันนั้นอยู่ที่ลูกค้า
หนึ่งหวดก็ประมาณ500 บาท
500 บาท
500 บาท
วันหนึ่งนึ่งกี่หวดนะ
วันนี้ประมาณ
ห้าหก
5 ถึง 7
5 ถึง 7
แหละ
ถ้าขายดีหมดเร็วก็นึ่งเพิ่ม
เพิ่ม
นะครับ
กระสอบครึ่งน่ะวันละกระสอบ
มันขึ้นอยู่กับลูกค้า
เมื่อวานนี้หมดเกลี้ยงเลย
อืม
วันไหนลูกค้าเยอะเราก็นึ่ง
ว่ะ
อืม
คือเรามัน
เมื่อวานออกมาแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงเลย
หมดเกลี้ยงเลยเช้าเช้านี่เอาจริงๆนะครับผมมาบ้านลุงแดงบ่อยมาก
ตอนเช้านี้ส่งเขาเนี่ย
เช้าเช้าเนี่ยบางทีข้าวไม่ทันจริง
สามสี่หวดยังไม่
ครับ
นั่นเลยยังไม่พอขายเลยตอนเช้าส่งไปก่อน
เพราะหลายร้านนะครับบางทีเขาก็มารับที่นี่ไปขายต่อ
ครับผม
ไก่ทอดไข่ไก่
ใช่
ไข่ไก่
นี่นะครับอันนี้คือรอให้มันเย็นนะครับเพราะตอนนี้ยังกรอกใส่ถุงไม่ได้มันร้อนนะครับ
ถ้าเอาตัวนี้ก็คือข้าวไม่ตั้งก้อน
เขาไม่ตั้งก้อน
ถ้าเอาตัวนี้คือข้าวไม่ตั้งก้อนมัน เดี๋ยวผมทำเสร็จผมจะเคาะให้ดู
ก็หมายถึงว่าถ้าเอาลงไปมันก็จะรวมกัน
มันจะรวมกันไม่เป็นก้อน
อืม
ประมาณนั้น
อ๋อมันมีเทคนิคของมันอยู่เนาะ
ครับผม
ต้องใช้ความเข้าใจและความชำนาญในการทำงานตรงนี้ ประสบการณ์มันจะสอนเอง นี่นะครับ
นึ่งข้าวไม่ต้องรีบทำไปเรื่อย
ที่ผมทำ แต่ก่อนผมก็ อย่างว่าเนาะไอเรามัน
หมดไปแล้ว
มีครูบาอาจารย์ไม่มีครูบาอาจารย์พูดง่ายๆไปแอบดูเขา
อืม
แต่ก่อนไปแอบดูเขานึ่งข้าวเขาทำยังไงไอ้เราก็งง
อืม อืม
ดูไปแล้วก็ถามไปถามใครถามตัวเองเขาทำเพื่ออะไรยังไง
อ่า ทำเพื่ออะไรตรงนี้เขาทำทำไม
เขาทำอย่างนี้ทำเพื่ออะไรทำทำไม
เขาใส่อันนี้คืออะไร
เขาใส่ เห็นเขาเอาถุงยางมาคลุมเนี่ย
อืม
ตรงเนี้ย
อืม
แล้ว เขาทำเพื่ออะไรวะ
คุมถาดเนี่ยนะ
คุมงานเนี่ย
คุมเซิร์งไงนะ
แล้วไอข้าวมันจะขึ้นยังไง
อืม
เรายังสงสัยถึงป่านนี้เลย
เราต้องหาคำตอบแล้วก็ต้องมาคิดค้นของตัวเองด้วย
10 กว่าปี นั่นแหละแต่เราไม่ใส่เพราะว่าเรารู้แล้วมันคุมเพื่ออะไรเราก็ยังไม่รู้สาเหตุว่าคุมเพื่ออะไร
หาเทคนิคของตัวเอง อืม
แต่ผมเนี่ยมีน้อยมากที่จะข้าวจะเสียนะ
ครับ
เพราะว่าปกติบางเจ้านะจะเห็นทีเทใส่ถัง
อืม
คือมันข้าวมันจะเละที่เป็นบางถ้วยนะ แต่อันนี้ผมนี่สังเกตดูได้เลยว่าข้าวผมเนี่ย ทุกถ้วยมันอยู่ประมาณเนี้ยอย่างเนี้ย
ครับ
นอกจากถ้วยที่เราลืมใส่น้ำ
อืม
มันถึงเนี่ย
มีลืมด้วยเหรอ
มีดิเผื่อจิบเบียร์ไปมันตาลายอ่ะ มัน
<laughs> ลืมใส่น้ำแล้วมันก็แข็งใช่ไหม
มี บางวันเมียด่าเยอะๆเราก็จิบเบียร์ไปทำไปใช่ไหม
อืมเครียด
มันก็ตาลายเครียดมันก็เลยลืมไป
ต่อ ตอบโต้เมียไม่ได้
นี่ก็
อืม
นี่แหละ
นะ
เมียลุงพยายามไม่ค่อยด่าไงแต่ก่อนปกติเราด่าเราทุกวันทุกวันมันจะเป็นอย่างนั้น
โอ้ อืมไม่ใช่เมียรัก
ฮะ
ไม่ใช่เมียรัก
ไม่
ที่เมียไม่ด่าเนี่ยไม่ใช่เมียรัก
ไม่ใช่
กลัวทำงานพลาด
กลัวทำงานพลาดนี่เราเขาเลิกด่าแล้ว
<laughs>
สังเกตไหมทุกถ้วยมันจะประมาณนี้เลย
อืม นี่นะครับมาตรฐานนะครับข้าวแกนะครับผม
มันมานะ
พอดีเป๊ะเลยพอดีถ้วยเป๊ะเลย
ผมมีบัก เป๊ะเลยเห็นไหม แต่บางเจ้าที่เขาทำเนาะถ้วยมีล้างเนาะ เราก็เห็นมันได้พูดคือ
อ่า ถ้วยไม่ล้าง
เราก็ขายข้าวมาแล้วทำไม
อืม
เราก็สงสัยอีกล่ะ
เออทำไมเขาเคาะข้าวออกแล้วเขาไม่ล้างถ้วย
แล้วเขาไปกรอกต่ออย่างเงี้ย
รอ
แต่แล้วถ้าเราทำเนี่ยเราก็ทำได้ไหมทำได้แต่มันยังไงล่ะ
อืม เราก็ต้องเน้นความสะอาดด้วย
เราต้องเน้นความสะอาด
เรากินยังไงเขาก็กินอย่างนั้น
แต่ผมนี่ไม่ใส่เอี่ยมนะ แต่ผมเน้นความสะอาดเพราะอาบน้ำแล้วเมื่อวานเนี่ย
อืม อืม แต่ลุงแดงอันนี้คือแกจะล้างถ้วยทุกวันนะครับเพราะหลังจากที่เคาะเสร็จปุ๊บแกจะเอาถ้วยลงแช่น้ำ นี่นะฮะกะละมังใหญ่ๆเนี้ยนะครับ เอาลงแช่แล้วก็
เดี๋ยว ผมจะแช่
ล้างทุกใบนะครับ ไม่มีหลุดนะฮะล้างทุกใบเลย
น้ำทุกใบ วันหนึ่ง 1,700 ถ้วย
โอ้ ถ้าไปเอาสกอตไบรท์ถูทีละถ้วยตาย
ตายเลย
ก็เลยต้องหาเครื่องทุ่นแรง เครื่องทุ่นแรงลุงแดงนี่ก็คิดค้นเหมือนกันนะครับใช้มอเตอร์
ก็ไป คนเหมือนกัน
อะไรนะ
มอเตอร์ปั๊มน้ำแรงดันที่มันดันขึ้นบ้านชั้นสองอ่ะประมาณน่าจะแรงมากเลย
มอเตอร์ปั๊มน้ำมา อ่า อ่า
แรงมาก
อ๋อ
ผม
แล้วก็
ถ้าปั๊มน้ำไอ้ปั๊มไอ้มอเตอร์ตัวที่ว่าปั่นอะไร2/4 1/4อะไรเนี่ย
อืม
ผมว่ามันช้านะ
อืม
แต่ผมนี่ต้องการเร็ว
เพราะเราต้องทำเวลาด้วย
ต้องทำเวลาด้วย
ไม่งั้นก็ไม่ทันนะไม่งั้นทั้งวันก็ไม่เสร็จ
ไม่ทัน บางคนมันจะสะอาดแล้วบางคนเขาคิดนะ
โอ้
อ่ะแล้วผมย้
สะอาดสิ
อนถามว่าไอ้เอาสกอตไบรท์ถูแต่ละใบนี่มันจะสะอาดไหม
อ่า สะอาดไหม อืม
อันนี้เราใช้ความเร็วมันกี่รอบ
ใช่ครับ ใช่มันรอบมันเยอะมาก
รอบมันเยอะมาก
เราถู
กับมือเราถูแต่ละ
เราถูรอบหนึ่งเนี่ยมันได้หลายรอบมันได้ไม่ต่ำกว่า20 รอบแหละ
20 รอบนี่ผมว่าเป็นถือเป็นร้อยขึ้น
น่าใช่
กับเราถูได้ 2-3 รอบเลิก
ใช่
ใช่ไหมเอามือถูใช่ไหม
อืม
นี่คือ เขาถามผมหลายครั้งแล้วผมว่ายังไงก็ต้องมอเตอร์ยังดีกว่า
อืม
เพราะ
เราก็ไม่เหนื่อยมาปวดหลังโอ้ยงั้นนั่งหลังขดหลังแข็งนะ
นั่งหลังกดหลังแข็ง นี่มันยากไอ้ตรง
โอ้ยลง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 
มันยากไอ้ตรงที่เรา ล้างถ้วยนี่แหละขายข้าวเนี่ยคืองานตัวนี้คือไม่น่าจะเอามาให้มันเป็น
อืมอืม อืม
มันช้า เอาเวลาที่เราจะล้างถ้วยทีละใบไปนอนดีกว่า
อืม
ใช่ไหม
ครับผม นี่นะครับก็รอ
มันจะเคาะให้ดู
พอดีประมาณนะ แกก็จะ สักพักแกก็จะนึ่งอีกซึ้งหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่ง
ครับตรงนี้ก็จะใส่ถุงเสร็จพอดี
ให้คนสวยมาเคาะให้ผมดูเองคนสวยเคาะ
ทำให้ เป็น
คนสวยดูครับผมอันนี้คล่องคล่องมาก
คล่องมากเนี่ยมายืนฟังนี่ ยืนครับ
ฝั่งไหนก็ได้
เนี่ยคนเราเนี่ยเห็นไหมตูดดูตูดเขาเลยผม
อืม
เนี่ย เวลาเคาะนะ เนี่ย เห็นไหม
ลงเลย
มันไม่มีอะไรยากที่พอที่จะเรามาเคาะให้มันลำบาก
ครับ บางคนเขาจะใส่ที่มันเป็นกระบอกหรือว่าไอ้นั่นนะที่มันยาวๆใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเขาก็คว่ำแล้วเคาะปุ๊บให้ถุงนึง
แต่ยิ่งตรงนี้ยิ่งผมไม่รู้เรื่องเลยตรงนั้น
<laughs> นี่ดูนะครับดูคนสวยนะครับผม
เนี่ยคนสวยทำ
เคาะข้าว
เห็นไหม
อืม
พอเคาะเสร็จก็โยนมาใส่กะละมังเลยแช่เลย
ปั๊บ คว่ำปั๊บเลยนะครับ คือส่วนมากเนี่ยเวลาเราเคาะเนี่ย
อืม
พอเราเอาปากมันลง
อืม
ครับผม
เอาปากมันลงแล้ว ด้านหน้ามันจะหงายลงแต่เขาเคาะปุ๊บด้านหน้ามันหงายขึ้น
หงายขึ้นเลย
ครับ นี่ที่ต้องใช้ความชำนาญ
เนี่ย สอนลูกน้องสอนคนมาเยอะแล้วเนี่ยลูกหลานเยอะแยะเนี่ย
ปกติเนี่ย
เนี่ยนะครับ
ทุกอย่าง ทำเป็นหมดแต่ว่ามาเคาะข้าวเนี่ยเราเคาะไม่เป็นแต่ก่อน
นี่นะครับคือข้าวมันจะอยู่ลักษณะนี้ เวลาที่เราใส่ถุงนะครับ นะฮะเราก็จะเอียงอย่างนี้ ปุ๊บใช่ไหมครับตูดข้าวจริงๆมันต้องอยู่ข้างบนแต่นี่เขาเคาะปุ๊บตูดข้าวมันจะอยู่ข้างล่างมันจะแหงนหน้าขึ้นแทนอย่างนี้
ใช้
นะครับ อันนี้เทคนิคเขาก็มีเทคนิคอยู่ และความชำนาญ ปุ๊บนี่ ปุ๊บนี่นะ โอ้มันจะไม่หวานได้ไงเนาะอยู่ด้วยกันจีบกันทุกวัน
กัน ทุกวันเลยนะ
ต้องทำอย่างนี้แหละคนเรา
ห่างกันไม่ได้เลย
ห่างกันไม่ได้นี่นะครับเวลาเขา
ขนาดไปซื้อของแป๊บเดียวผมยังคิดถึงเลยเมียมันเป็นอะไรที่มันขาดไม่ได้จริงๆขาดไม่ได้จริง
เฮ้ยออกสื่อเลยนะเนี่ย ไอ้จีบกันออกสื่อเลยนะเนี่ย
นะ
จีบกันออกสื่อเลยนะเนี่ย
จริงๆ
นะครับลุง
แค่ไปซื้อของแป๊บเดียวทำไมนานจังว่า
นี่คือความน่ารักของลุงแดงนะครับ
เรา คิดถึงละ
กับภรรยานะครับเขาหวานกันตลอด
เนี่ย
นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งจีบกันนะ ก็อยู่ด้วยกันมาหลายปีมากนะครับ
10 กว่าปี
10 กว่าปีแล้วนะครับยังหวานเหมือนเดิม นี่นะครับเมื่อเขาเคาะเสร็จเนี่ยมันจะมาตรงนี้เขาจะมาล้างถ้วยนะครับถ้วยนี่ล้างทุกใบสะอาดทุกวัน นี่นะครับเขาจะล้างก่อน เคาะเสร็จก็จะเอามาลงในน้ำตรงนี้นะครับ ก็คือแช่ มันจะได้ล้างง่ายนะครับ นี่ ล้างเสร็จนะครับ แกก็จะเอามาเก็บไว้ตรงนี้ นะครับ ให้มันสะเด็ดน้ำออก แล้วก็พร้อมที่จะกรอกข้าวต่อในวันใหม่
ประมาณนั้น สงสัยถามได้นะ
นะครับใครสงสัยอะไรนะครับ
เดี๋ยว ถามได้เลย
คอมเมนต์ใต้วิดีโอก็ได้นะครับ เดี๋ยว ให้ลุงแดงมาตอบให้
ผม เพราะผมจะเป็นคนที่ แต่ก่อนผมก็ทำมาหลายอย่างอย่างว่าเนาะ
ครับ
เราเป็นคนที่ดิ้นรนเนาะ ทำมาหลายอย่างทำไปหมด ทำงานเหล็ก ตาก็จะเสีย
อืม
ยายก็จะไปด้วย
อืม
มันก็เลยเปลี่ยน แผนมั่ง
อืม อย่าเพิ่งเวียนหัวนะครับ ผมเดินไปเดินมาเพราะว่า บางทีผมก็ต้องหาแสงกันมันมืดนะครับ ต้องหาแสงให้มันสว่างหน่อยคนดูจะได้ไม่อึดอัดในการดูในการรับชมนะครับ ข้าวหอม3ก้อน
10 บาท
10 บาท
เนี่ย10 บาทเนี่ย
2ก้อน7 บาท
บาท
ครับผม
10 อันนี้7
ข้าวหอมใช่ไหม
หอม หอมมะลิ
หอมมะลินะครับ บางคนก็ชอบข้าวธรรมดาบางคนก็ชอบข้าวหอมแล้วแต่
นี่ธรรมดานี่2 ก้อน 5 บาท
2ก้อน5 บาทข้าวธรรมดา
อาจจะมีเยอะ
ครับ
คนเราน่ะ
บางคนก็ประหยัดเนาะ
ไม่อยาก
คนก็ประหยัดเขาไม่ได้ซีเรียสว่าเป็นต้องเป็นข้าวหอมหรือข้าวธรรมดา
คนเรานี่ไม่ได้กินเยอะแล้วกินข้าว
ครับ
ไม่ได้กินเยอะจริงๆนะ
ถ้าเป็นผมเนี่ย
แต่เรา
ผมกินข้าวสวยข้าวเหนียวถ้าข้าวเหนียวมีผมกินข้าวเหนียว
เนี่ย เราสงสัยอยู่
อืม
คนเราเนี่ย
ครับ
ทำไมต้องทำเยอะๆทำไร่ทำนาเยอะ
เออ เพราะ
ๆกินเขาเรียกว่ามื้อหนึ่งนะ
เออ ครับ
ข้าวแค่นี้นะ
ครับ
แล้ว3 มื้อ
อืม
คือ1 วันเรากิน3 มื้อ
อืม
กินแค่นี้
อืม
แล้วทำไมเราต้องทำเยอะๆอ่ะ
อืม เพราะอะไร
งงไหมไม่รู้อ่ะ
อ่า
ทำทุกปีทำนาทุกปีแต่ก็ ข้าวไม่พอกินทุกปี
อืม อันนี้ก็ไปหาคำตอบกันนะครับ
เนี่ยที่จริง
<laughs> ไม่งั้นมันจะยาว
คนเรากินแค่นี้นะ
อืม
วันหนึ่งนะ
อืม
งง
อ่า
รู้เลยมาขายข้าวรู้เลยว่า นิดเดียวจริงๆจะกินวันหนึ่ง
โอเค ก็ขั้นตอนก็มีประมาณนี้นะครับ ในการทำข้าวนะครับผม นี่ก็รอขายนะครับ
ตอนนี้ก็จะตี 5
ครับผม
ข้าวเหนียวได้ไหม ข้าวเหนียวดึงใส่กล่องแล้ว
แล้วเขาก็จะมันก็มีเทคนิคในการใส่กล่องอีก
ส่งนะ
เทคนิคใส่กล่อง
ข้าวเหนียวก่อนนะ
อันนี้นะครับ เอาข้าวสวยลงใส่กล่องนะครับ
นะครับผม
ในการเรียงต้อง
นี่เลยอันนี้ส่งลูกค้า
ปิดปากมันด้วยนี่
อันนี้ส่งลูกค้า
ปิดปาก ปึ๊บ หมุนนะครับ
ครับผมนิดเดียวครับไม่ต้องไปหมุนเยอะ
ลุงแดงสาธิตสักอันหนึ่งครับผม
ไม่ต้องหมุนเยอะนะครับผม
สาธิตสักอันหนึ่งครับผมเอามาปุ๊บหมุน
นะครับ แป๊บเดียวครับขนาดนี้ครับ
นิดเดียว แล้วคว่ำลงใช่ไหม
แต่บางคนเขาเอาขนาดนี้เลยนะครับ
มันเยอะไปใช่ไหม
ทีนี้มันเยอะไปแล้วก็ข้าวมันก็จะ ยิ่งอันนี้เอาแค่นี้เพราะว่าเรา จับประมาณนี้เลยครับ
อือฮึ
เพราะว่าเราปิดเนี่ยอย่างนี้อยู่แล้วครับ อันนี้ส่งลูกค้าซอยสุรเทพนะครับผม
คือทุกวันจะมีลูกค้าโทรมาสั่งหลายเจ้าเหมือนกันนะครับ
ครับผม ครับผม
นี่สาเหตุที่ข้าวลุงแดง บางทีทำไม่ทันนะครับ การเรียงต้องเรียงแบบนี้เลยใช่ไหมลุงแดง
แบบนี้ครับผม เอามุมขึ้นข้างบนนะครับผม
ต้องเรียงแนวนอนเนาะ
ต้องเรียงแนวนอนครับ
ถ้าเรียงแนวตั้งล่ะ
ข้าวนี่มันจะเละนะครับผมมันจะ คือข้าวหอมมันจะนิ่มอยู่แล้วนะครับผมมันนิ่ม
อ๋อ ถ้าตั้งนี่ก็คือมันจะเสียรูป
เสียรูป
คือข้าวมันจะไม่สวย
มันไม่สวย
ก็ต้องนอน
ต้องนอน
ครับผม
หอมนอน แข็งตั้ง
หอมนอน อ๋อถ้าเป็นข้าวแข็งคือต้องตั้งแบบนี้
ข้าวแข็ง อันนี้ต้องตั้งประมาณเนี้ยอันนี้ข้าวนี่ต้องวางอย่างเงี้ย
เอาความลงอย่างนี้แล้วก็ตั้งนะครับแต่ถ้าเป็นข้าวหอมเนี่ยต้องนอน
ข้าวนี่ ต้องนอนเพราะว่ามัน
โอ้
เนี่ยมัน นะ
นี่นะมันก็มีหลาย
แต่บางไม่อย่างว่าแหละนะไอ้ พูดไปพูดมาก็ จะมีคนโต้แย้งอีกเพราะว่าเรามันทำอย่างเงี้ย เรามันทำเนี้ย
ก็ไม่มันไม่ได้มีอะไรแต่ตัวครับสูตรใครสูตรมัน
คือแล้วแต่ใครจะคิดยังไงเรา
แล้วแต่จะคิดคนที่เขามีแนวทางเขาชอบแบบนี้เขาก็ทำตามเราไป
แล้วแต่จะคิด พอเราคิดว่ามันเป็นประมาณเนี้ย
อันนี้เรามาบอกกันเพื่อให้ความรู้สำหรับคนที่อยากจะทำ
เพราะว่าเราคิดว่ามันจะเป็นประมาณเนี้ย
นะครับ อันนี้ขึ้นมาจากประสบการณ์ด้วยแหละ
ประสบการณ์
ถ้าเราทำเรามีประสบการณ์ที่เราทำมาแล้วมันพลาดมัน ข้อเสียยังไงเราก็มาดูมาแก้ไขกัน
ถ้าเราจะตั้งเนี่ยอย่างน้อยนี่มันตอนนี้มันเป็นสองก้อนนะ ถ้ามาทับอีกก้อนล่ะ
มันก็รับน้ำหนัก
สองก้อน ข้างล่างมันจะเป็นก้อนเดียวกัน มันยังไงอ่ะ
มันเชื่อม มันจะไม่เป็นเหมือนเป็นถ้วยอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่
ข้าวหอมสองก้อนเนี่ยลูกค้ามาแต่เช้าเลยนะครับ ลูกค้ามาแต่เช้าเลย เพราะว่าขายไม่ทันจริงๆทำไม่ทันจริงนะครับอันนี้คือจริงๆ
เดี๋ยวจะลงไปให้ดู
ไม่ได้ดูเลย ไอ้ที่ว่าไปบางฉลงอ่ะ
อ่ะเหรอ
ที่ไปดูปลากันเนี่ย
เดี๋ยวจะไปอีกสักวันหนึ่งไปวัดหลวงพ่อโต ไปไหว้ไปนี่ไข่ก่อน บนไข่ก่อน
เยี่ยม หลวงพ่อโตนะต้องเข้าว่า
<laughs> เข้าหาหลวงพ่อโตก่อน
เราตรงนู้น
อันนี้ อันนี้คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็จะ
ข้าวเหนียว
เรียงแบบนี้ ข้าวเหนียวไม่มีอะไรนะครับเรียงธรรมดาปกติ
ข้าวเหนียว ถ้าใครอยากกินข้าวอร่อยมาทางนี้เด้อ
ใครจะกินข้าวอร่อยอ้าวลุงแดงแนะนำหน่อยครับร้านอยู่ตรงไหนครับลุงแดง
ร้านตรงนี้อยู่ซอยนิรบนครับตรงข้ามกับ
ซอยหมู่บ้านนิรมนตรงข้ามกับบิ๊กซ
บ้านนิรบนตรงข้ามกับบิ๊กซี
ีบางพลี
บางทีครับผม
ครับผม ตรงข้าม
ถามตั้งแต่ปาก
กับบิ๊ก
ไอ้วินมอเตอร์ไซค์ไอ้หน้าบิ๊กซีจนหน้านิรบนถามว่าบ้านลุงแดงอยู่ตรงไหนร้านขายข้าว
บ้านลุงแดง บ้านลุงแดงข้าวนึ่ง
จักหมด ครับ
รู้หมดเลยนะครับ อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีบางพลี นะครับหมู่บ้านนิรมน อยู่แยกไหนครับลุงแดง
คือซอยเซเว่นนะครับผม
ซอยเซเว่น
ซอยเซเว่นประมาณเข้ามาประมาณซอย7กับซอย8ครับ
เจ็ดขอไข่เจ็ดคอควาย
7คอควายครับ
โอเคมาปุ๊บเจอเลยนะครับ
ไม่ใช่คอ
<laughs>
ควายนะครับ เมียผมชอบ พูดอย่างเงี้ย
เออ
มีคนมาถามก็เลย อยากรู้มันก็
โอเคนะครับแล้วก็รอขาย
เราขาย
ครับผม ขอบคุณลุงแดงมากๆครับผมขอบคุณเจ๊คนสวยด้วยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับผม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับมีอะไรสงสัย หรืออยากได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ถามใต้คลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวให้ลุงแดงกับเจ๊คนสวยเข้ามาตอบนะครับผม บ๊ายบายครับ